สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก่อนที่จะไปรับฟังนิยาย แอดไปทำบุญมาค่ะ เอาบุญและบรรยากาศมาฝาก ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการรับฟังช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ของเรานะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ วันนี้มาพบกับนิยายเสียงเรื่อง ชังเจ้า ซึ่งประพันธ์โดยพลอยพันแสง ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและนักเขียนด้วยนะคะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่ 15 หลังจากนั้นอีก7 วัน เกี้ยวเจ้าสาวหลังโตก็มาส่งถึงตำหนักอี้หวาง ทว่าสิ่งที่รอคอยเจ้าสาวกลับมิใช่บุรุษผู้เป็นเจ้าบ่าว มีเพียงไก่อ้วนตัวหนึ่งเท่านั้น ส่วนเหตุผลนั้นก็คือ อี้หวางทรงประชวร แต่คนเช่นเพ่ยสวีหลาน นางหาใช่สตรีโง่งม จึงโมโหจนแทบกระอักที่ทราบว่า ที่เจ้าบ่าวแม้แต่เงา ยังไม่เคยเฉียดใกล้มาให้พบเห็นถึง3 วันนั้น เขามัวไปเอาอกเอาใจอี้หวางเฟยที่กำลังตั้งครรภ์ กรีด โครม เพลง พระชายารองทรงระงับโทสะก่อนนะเพคะ หากคนด้านนอกมาได้ยินได้ฟัง ท่านจะเสียภาพลักษณ์ที่สร้างมานานนะเพคะ ระงับความโกรธลงก่อนเถิด ใจเย็นลงสักนิด เหมยเจียวที่พยายามห้ามปรามผู้เปรียบเสมือนนายของตนเองมากกว่าจะเป็นน้องสาวผู้หนึ่งของเพ่ยสวีหลานไว้ ด้วยนางนั้นถึงนางเองจะเป็นบุตรที่เกิดจากอนุภรรยา แต่นางก็คือบุตรสาวของท่านเจ้ากรมกลาโหมนางหนึ่งเช่นกัน แต่จะเป็นอันใดหากนางไม่ถูกบิดาส่งเสริม ย่อมถูกพี่สาวที่เกิดจากภรรยาเอกกดขี่เสียยิ่งกว่านางทาส แม้แต่คำแทนตนเองระหว่างกัน ยังมิอาจเรียกอีกฝ่ายเป็นพี่สาวไปได้ ใจเย็นเช่นนั้นหรือ นางโง่ สวามีของข้านั้น มัวแต่ไปกกกอดอยู่กับนางปีศาจร่างสวาทม่านเถียน ทั้งที่มันก็ท้องโตโดยแท้ นี่ผ่านมา3 วัน 3 คืน อี้หวังยังไม่เคยเฉียดใกล้เรือนชมดาวแห่งนี้เลย เจ้ายังมีหน้ามาบอกให้ข้าใจเย็น เจ้าอยากถูกข้าถลกหนังหัวมากเลยใช่หรือไม่ เหมยเจียว เพ่ยสวีหลาน นางใส่อารมณ์เกรี้ยวกราดอย่างถึงที่สุด เมื่อได้ฟังข่าวจากสาย ที่นางพยายามกระจายเอาไว้ภายในตำหนักให้ได้มากที่สุด มารายงานว่า ต่อให้เซี่ยเฟิ่งฉีมีราชกิจมากมายเพียงใด เมื่อกลับตำหนัก สถานที่เดียวซึ่งเขาตรงไป ก็มีเพียงเรือนไปเหอของพระชายาเอกเท่านั้น นางมารร้ายนั่น ยิ่งคิดนางก็ยิ่งแค้นใจเสียนัก หึ ทำไมกันนะ นางนั้นทั้งสาวกว่า ทั้งงามกว่าสตรีจืดจางน้ำเปล่าเช่นหลินม่านเถียน ที่บัดนี้ครรภ์ก็เริ่มโต พอเข้าเดือนที่สี่แล้ว ก็บิดาหรือพี่ชายของนาง ในยามภรรยาตั้งครรภ์ล้วนเรียกหาสตรีปรนเปรอไปจนถึงขนาดตกแต่งรับอนุภรรยาเข้าเรือน ปล่อยทั้งมารดาและเหล่าพี่สะใภ้ของนางอยู่เฝ้าเรือนเดียวดาย ในวันที่นางรู้แจ้งถึงการที่หลินม่านเถียน นางตั้งครรภ์ในช่วงเวลาที่ตนเองจะถูกตกแต่งเข้าตำหนัก เพ่ยสวีหลานนางวาดฝันว่าอี้หวัง7 วัน 7 คืนไม่ออกจากห้องหอ แต่นี่ บัดซบ เจ้าคนโง่แซ่เซี่ย หมิ่นเกียรตินางด้วยการส่งไก่โต้งมากราบไหว้ฟ้าดินยังไม่พอ บัดนี้นางรอเขา3 วัน 3 คืนก็เงียบหาย มันช่างเกินไปแล้วนะ ซึ่งจากในยามแรกคือ3 วัน 3 คืน ทว่านี่ผ่านมา2 เดือน อี้หวังเฉียดใกล้นางยังไม่เคย จากความรัก บัดนี้เพ่ยสวีหลานนั้นกลับกลายเป็นเคียดแค้น ไม่ว่าจะเป็นหลินม่านเถียนหรือเซี่ยเฟิ่งฉี ไปจนถึงฝ่ายเจ้าไท่เฟย ที่เวลา2 เดือนใหญ่เท่าสมควรตาย พบหน้านางเพียงวันยกน้ำชา ก็ไม่เคยเรียกหาสะใภ้รองเช่นนางสักครั้ง กระทำกับนางดังสตรีไร้ค่า ไร้ตัวตน เพ่ยสวีหลานที่มีบิดาตามใจ พี่สาวให้ท้าย พี่ชายส่งเสริมมาตลอด นางต้องมากลายเป็นคนไร้ค่า นางจึงแทบจะเก็บความโกรธ ความแค้นเคืองไม่ไหว ได้ ในเมื่อวันนี้คนทั้งตำหนักอี้หวางล้วนสนใจแต่อี้หวางเฟย นางก็เพียงกำจัดมันและบุตรทิ้งไป พอสิ้นนางตัวร้ายกับลูก นางก็จะเป็นที่หนึ่ง นางไม่เชื่อหรอกว่าตนเองจะยั่วยวนบุรุษเช่นเซี่ยเฟิ่งฉีมิได้ พอเขาถูกนางปรนนิบัติ เมียหรือจะทานทนไปได้ มีข้าต้องไม่มีเจ้า หลินม่านเถียน เพ่ยสวีหลานนางคิดไปเองว่าเพียงกำจัดสตรีเช่นหลินม่านเถียนและลูกไปเสีย ตำแหน่งอี้หวางเฟยย่อมหนีไม่พ้นนางไปได้ ดวงตาของนางบัดนี้จึงเต็มไปด้วยเพลิงแค้นและไฟพยาบาทมากมาย จนเกินจะเยียวยาเสียแล้ว ซึ่งหากนางจะมีสติมากกว่านี้ ก็จะรู้แจ้งว่าตนเองสมควรสงบเสงี่ยมอ่อนน้อมเข้าหาอี้หวางเฟย เพราะตนเองมาทีหลังและยิ่งกว่าสิ่งใด เวลาที่จะตายใกล้เข้ามาล้วนมิใช่หลินม่านเถียน หากแต่ นางและพรรคพวกสกุลเพ่ยทั้งหมด เมื่อความอดทนของเพ่ยสวีหลานหมดลง นางจึงตัดสินใจว่าในเมื่ออี้หวังยังไปจมอยู่แต่เพียงเรือนไปเหอ นางก็จะไปหาเขาเอง ให้มันรู้ไปว่านางจะพ่ายแพ้ให้แก่สตรีท้องโต พระชายารองจะไปที่ใดเพคะ เพ่ยเหมยเจียวนางเห็นท่าทางของพี่สาวต่างมารดาดูจริงจังจะออกไปด้านนอก ข้าจะไปเรือนไปเหอ ใบหน้าของเพ่ยเหมยเจียวซีเซียวลงทันใดเมื่อฟังความต้องการของพี่สาว พระชายารองทรงระงับโทสะก่อนเถิดนะเพคะ ยิ่งมีโทสะไป ยามนี้พวกเราถูกจับตาอยู่ หากท่านลงมือกระทำสิ่งใดลงไปอีก จะยิ่งเพิ่มความลำบากให้พระองค์เองนะเพคะ เพ่ยเหมยเจียวเอ่ยเตือนอย่างหวังดี ไม่อยากให้เพ่ยสวีหลานนางหาเรื่องใส่ตัว เพีย มิคาด สิ่งที่ตอบแทนความหวังดีจะเป็นฝ่ามือฟาดลงมาเต็มแรงจนเลือดในปากหลั่งริน ข้าต้องรอให้เจ้ามาออกความเห็นตั้งแต่เมื่อใด เจียมกะลาหัวเอาไว้ให้จงดี เจ้าก็เพียงลูกอนุ อย่ามาบังอาจกับข้า กล่าวจบเท้าเรียวสวยในรองเท้าหรูหรา ก็เดินอย่างมั่นอกมั่นใจ ตรงไปยังเรือนไปเหอทันที เพ่ยเหมยเจียวนางทอดสายตามองตามไปด้วยหลากหลายความรู้สึก พระชายารองจะไปที่ใดหรือพะยะค่ะ ทว่าเพียงนางเดินข้ามเขตแดนเข้าสู่บริเวณเรือนไปเหอเท่านั้น กลับพบว่ามีองครักษ์ใบหน้าดุดันเข้ามาขัดขวางเข้าเสียได้ วันนี้ข้าจะแวะไปหาอี้หว่างเฟย กิริยาหน้าตั้งหลังตรง ขอเชิดเก็บมือเก็บเท้าอย่างสตรีสูงศักดิ์ถูกนำมาใช้ทันทีเมื่อนางพยายามจะข่มผู้อื่น อี้หว่างทรงกำชับเอาไว้ว่ามิต้องการให้ผู้ใดเข้าไปวุ่นวายที่เรือนไปเหอพะยะค่ะ พระชายารอง ปกป้องกีดกันนางเช่นนั้นหรือ ฝันไปเถิด แต่ข้ามิใช่ผู้อื่น และมิได้จะไปก่อกวน ข้าเพียงต้องการไปเยี่ยมเยียน พูดคุยกับอี้หว่างเฟยเท่านั้น หลีกไป ก็ให้มันรู้ไปว่านางที่เป็นพระชายารองจะต้องมาก้มศีรษะ ยินยอมถอยให้แก่องครักษ์หนึ่งเท่านั้น พระชายารองช้าก่อนพะยะค่ะ ฉูหานตงพยายามจะขวางสตรีไม่รู้ความนางนี้ ตามคำสั่งท่านอ๋องอี้ ไม่ให้เพ่ยสวีหลานได้เข้าไปวุ่นวายกับพระชายาหลินได้ บังอาจ ข้าเป็นพระชายารอง เจ้าก็กล้าขวางเช่นนั้นหรือ หลีกไป น้ำเสียงกดต่ำ แสดงถึงสันดานเดิมเอาแต่ใจ แต่เป็นคำสั่งของอี้หวาง กระหม่อมเพียงต้องทำตามหน้าที่ พระชายารองโปรดเข้าใจด้วยพะยะค่ะ ฉูหานตง เขาพยายามกล่าวอ้างถึงผู้เป็นนาย เพราะคิดว่าเช่นไร สตรีไร้ยางอายผู้นี้ นางจะต้องยำเกรงต่อคำสั่งของอี้หวางอยู่บ้าง ทว่าช่างผิดไปอย่างยิ่ง ดี เจ้าทำตามคำสั่ง ข้าเองก็ทำตามหน้าที่ของพระชายารอง ไปคารวะพระชายาเอกเช่นกัน หากเอ่ยเช่นนี้ เจ้ายังคัดค้าน โทษของตำหนักอี้หวังเกรงว่าจะอ่อนด้อยกว่าจวนท่านเจ้ากรมกลาโหมเสียแล้วเป็นแน่ เหมยเจียว ไปกันเถอะ กล่าวจบนางก็เตรียมจะก้าวต่อไป หากจะไม่ถูกดาบเล่มใหญ่ยกขึ้นมาขวางกั้น ไม่ให้สองร่างก้าวเดินต่อไปได้อีก บังอาจเกินไปแล้วนะ เพ่ยสวีหลานตวาดเกรี้ยวกราด เกินจะควบคุมอารมณ์โกรธไม่ไหว ดูเหมือนเซี่ยเฟิ่งฉีนั้นจะต้อนนางมาจนสุดทางเกินไปจริงแท้แล้วในคราวนี้ ได้ ในเมื่อนางรักเขาแล้วไม่เห็นค่า คนเช่นนางก็จะทำลายให้สิ้น นางให้โอกาสเขามานานถึง2 เดือน ยอมสยบแทบตัก แต่เขาเอาแต่อุ้มโอนางพระชายาเอกไร้ค่า ผ่านอำนาจใดล้วนไม่มี นางก็จะสั่งสอนให้เขาได้รู้ว่า คนเช่นนางมีดีอันใดบ้าง นี่คือป้ายทองของฮองเฮา หากเจ้ายังกล้าขัดขวางข้า เกรงว่ามิใช่เพียงศีรษะเจ้า ที่ข้าจะนำมารองเท้าเหยียบเดินไปข้างหน้า แต่เป็นคนทั้งตระกูลเจ้า ถึงจะเป็นเพียงป้ายหงของฮองเฮา ทว่าอำนาจก็มิใช่น้อย ส่วนจะเป็นจริงหรือหลอกลวง ฉูหันตงเองเป็นเพียงองครักษ์ หากไม่ตรวจสอบคงยากจะตอบได้ วันนี้จึงจำต้องถอยให้นางอย่างจำยอม เช่นนั้นก็เชิญพระชายารองพะยะค่ะ ไม่ส่ง เดินระวังด้วยนะพะยะค่ะ เส้นทางนั้นค่อนข้างลำบาก เพ่ยสวีหลานโมโหจนใบหน้าแดงกล่ำ ทว่าภายในตำหนักนี้ นางก็คล้ายพยัคฆ์ขาดปีกสิ้นคมเขี้ยว จะแผงฤทธิ์ออกเดชไปมากกว่านี้ ล้วนเกินกำลัง จึงเพียงจดจำไอ้องครักษ์สมควรตายเอาไว้ให้มั่นคง เพื่อรอเวลาพี่ชายกับท่านพ่อยิ่งใหญ่ นางจะได้มาเก็บดอกผลได้ถูกคน เพ่ยสวีหลานมาหยุดยืนก่อนที่จะถึงตรงด้านหน้าของตัวเรือนไปเหอ แล้วก็พลันรู้สึกได้ถึงความแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับเรือนของตนเอง นี่นะหรือเรือนของพระชายาเอกที่เป็นเพียงบุตรีของอนุนางหนึ่ง มันช่างน่าขบขันยิ่งนัก เพราะมันงดงามเกินหน้ากว่าเรือนของตนเองอย่างยิ่ง พลันนั้นเพลิงริษยาก็พวยพุ่ง ก็ในใจของนางไม่เคยเจียมตนว่า นางคือผู้มาทีหลัง แล้วยังมีตำแหน่งเป็นเพียงพระชายารอง แต่นางเอาส่วนที่ตนเองเป็นลูกที่เกิดจากภรรยาเอก เอาฐานะของบิดาตนเอง พี่ชายและพี่สาวของตนเอง มาเทียบเทียมกับหลินม่านเถียน ว่าตนเองอยู่เหนือกว่า สูงส่งกว่า โดยลืมสิ้นว่า ในตำหนักอี้หว่างนี้ ยกความสำคัญให้แก่พระชายาเอก เช่นจวนอื่นไม่เปลี่ยน เซี่ยเฟิ่งฉี ท่านช่างเหยียบย่ำความรักของนางผู้เดียวยังพอทน ทว่านี่เขาช่างหยามหมิ่นเกียรติ ไปถึงวงตระกูลเพ่ยของนาง เห็นทีจะเกินอภัยเสียแล้ว ได้ ในเมื่อนางดีด้วย แต่เขาเมินเฉย นางก็จะร้ายกาจไปจนเขาจดจำฝังใจ จะได้เจียมตนให้มาก พระชายารองทรงสงบพระทัยก่อนเถิดเพคะ ภาพที่ปรากฏต่อหน้าพวกนางนั้น ก็คือความหวานชื่น ที่เพ่ยเหมยเจียวนางคิดเอาเองว่า งานนี้พี่สาวผู้เอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่มาเสมอ คงได้เปิดวงอาละวาดจนตำหนักอี้หว่างนี้ได้ร้อนเป็นไฟ พินาศลงสิ้นเสียในวันนี้แล้วเป็นแน่แท้ ด้วยนิสัยที่ถูกตามใจกันมาตลอด ตั้งแต่นางเองเพิ่งเริ่มจำความได้ ยิ่งเห็นใบหน้าขึ้นสีแดงจัด ลามไปทั่วทั้งลำคอและใบหน้าของเพ่ยสวีหลาน หญิงสาวก็คิดได้เพียงแต่ประโยคว่า เละแน่ กายงดงามปานล่มเมือง ไม่เอ่ยอันใดทั้งสิ้น นางกระทำเพียงสูดลมหายใจเข้าออกอยู่3 ครั้ง แล้วเชิดใบหน้างามขึ้น เดินอย่างมั่นคง ผิดไปจากภาพที่เพ่ยเหมยเจียว นางวาดเอาไว้ในหัวไปเล็กน้อย ทว่าเช่นไรนางก็คาดเดาไม่ผิดหรอกว่า อีกไม่นานความลำบากจะมากมาย มาสู่พี่สาวและนางเป็นแน่ พระชายารอง เป็นอวี่เหวินซางที่พบเห็นนางเข้าเสียก่อน เขาก็พลันชะงักงันไป แต่ก็เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ก่อนจะมองเลยไปอย่างด้านหลังของหญิงสาวทั้งสองร่าง หวังใจว่าจะได้เห็นฉูองครักษ์ที่อี้หว่างวางเอาไว้ให้ดูแล พระชายารองนางนี้โดยเฉพาะ แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่าเท่านั้น ก็ระบายลมหายใจด้วยความเบื่อหน่าย พบพระชายารองเช่นข้ายายจึงมิทำความเคารพ ในสายตาพวกเจ้าแต่ละคนยังเห็นข้าเป็นพระชายารองจริงแท้ใช่หรือไม่ หรือที่แท้คนในตำหนักอี้หวางไร้การอบรมจากอี้หวางเฟยไปจนสิ้น กิริยาไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเสียแล้ว ดวงตานางนั้นนิ่งลึกดุดัน พร้อมจะฟาดแส้แห่งโทสะมาใส่องครักษ์ผู้ต่ำต้อยเช่นเขา อย่างไม่ไว้หน้าอันใดทั้งสิ้น อวี่เหวินซางไม่อยากให้นางมากล่าวหาสตรีที่ดีเช่นอี้หว่างเฟย เลยจำใจคารวะก้อนหินหนึ่งก้อนไปเสีย หวังตัดปัญหาทั้งหลาย ถวายพระพรพระชายารองเพ่ยพะยะค่ะ กิริยาจำใจเมียหรือจะหลุดลอดสายตาของนางไปได้ ลุกขึ้นไปกราบทูลนายของเจ้าว่าข้ามีธุระสำคัญมาก อยากจะหารือพูดคุยด้วย อวี่เหวินซางเพียงได้ฟังคำของสตรีตรงหน้า เขาก็เผลอกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ กับกิริยาราวกับนางพญาหงส์ของพระชายารองเพ่ย ทางที่มาขอพบพระชายาเอก นางกลับไร้กิริยานอบน้อม ไม่สมกับเป็นคุณหนูสูงศักดิ์อย่างยิ่ง ยังไม่ไปอีก เจ้าหูตึงหรือดื้อด้านกันแน่ ไอ้สวะ ดวงตากลมโตนั้นยิ่งมองยิ่งน่ากลัวเพิ่มขึ้นทุกขณะ เพราะสุมทรวงไปด้วยเพลิงโทสะรุนแรง ยากจะดับลงได้โดยง่าย จนเพ่ยเหมยเจียว นางกลัวจนกายสะท้านไปหมด เปล่า นางหาได้หวาดกลัวพี่สาว ทว่านางหวาดกลัว ให้นางเข้ามาเถิด เหวินซาง หลินม่านเถียนนั้นได้ยินทุกประโยค นางจึงอนุญาตไปเสีย มีผลให้คนตัวโตใบหน้าหงิกงอขึ้นมาทันตา นางไม่พูดมาก เพียงลูบต้นแขนแกร่งให้เขาใจเย็น ดูสตรีด้านนอก แสดงกิริยาโมโหไปอย่างสงบ นึกไปถึงตนเองในอดีตว่า นางก็เคยผ่านเหตุการณ์คล้ายกัน เพียงแต่กับนาง เซี่ยเฟิงฉี เขาไม่เคยหนีหน้านาง มีแต่จะเรียกหาไปทรมานเท่านั้น ซึ่งวันนี้นางจึงได้ซาบซึ้งว่า คนเช่นอี้หวางหากเขาไม่มีใจ เฉียดใกล้ล้วนไม่กระทำ ขอบพระทัยอี้หวางเฟยมากนะเพคะ ที่ทรงเสียสละเวลาพักผ่อน ให้หม่อมฉันเข้าพบ แต่ว่าอี้หวางเฟยคงวุ่นวายมากมิใช่น้อย หรือว่าทรงป่วยไข้ จนไร้ความสามารถจะสั่งสอน บ่าวรองมือรองเท้าในตำหนักเสียแล้วเพคะ พวกเขาจึงแม้แต่จะทำความเคารพหม่อมฉัน ยังจะต้องคอยกระตุ้นเตือนกันเช่นนี้ ได้ฟังคำค่อนว่ากัน ตั้งแต่พบหน้ากันครั้งแรก หลินม่านเถียน นางก็เพียงโปรยรอยยิ้มอ่อนโยน มากมีเมตตา ไปตามบทบาทของภรรยาหลวงที่ดี ลำบากน้องสาวให้ต้องเป็นห่วงเสียแล้ว เชิญนั่งก่อนจะดีหรือไม่ สามีของเรานั่งอยู่ตรงนี้ คนที่มีการอบรมสั่งสอนมาดี คงไม่ต้องให้พี่สาวตักเตือนกระมังว่า จะต้องคารวะอี้หว่างนั้นอย่างไร เพ่ยสวีหลานที่เพิ่งจะเหลือบสายตาไปปะทะกับกายสูงใหญ่ของเซี่ยเฟิ่งฉี ซึ่งกำลังนอนเอนกายกับเหล่าหมอนอิงกองใหญ่ ดูกิริยาคล้ายเพิ่งตื่นนอน นางที่เพิ่งแสดงกิริยาไม่ดีออกไปเต็มที่ ถึงกับใบหน้าเปลี่ยนสีไปเลย เหมยเจียวถวายพระพรอี้หวาง อี้หวางเฟยเพคะ หญิงสาวที่รู้ความกว่าคนเป็นพี่ เร่งทำความเคารพบุรุษและสตรีตรงหน้า อย่างนอบน้อมที่สุดในชีวิต เพราะเพียงพวกเขามองมานิ่ง ขาแข้งนางก็พลันสิ้นแรงไปหมดแล้ว อะ เออ สวีหลานถวายพระพรอี้หวาง อี้หวางเฟยเพคะ จากที่นางพกพาอารมณ์เคียดแค้นต่อหลินม่านเถียนมาเต็มที่ และแบกเอาอารมณ์น้อยอกน้อยใจต่อเซี่ยเฟิ่งฉีมาจนอัดแน่น หัวอกแทบระเบิด พอในยามนี้นางต้องมาพบพานกับภาพที่บุรุษ ซึ่งในยามปกติที่นางเคยพบเจอ เขาดูเย็นชานิ่งขรึม บัดนี้กลับเอนกายลูบไล้หน้าท้องกลมนูน ดูทนุถนอมอย่างยิ่ง เพ่ยสวีหลาน นางก็ถึงกับเสียหลัก ไปต่อไม่ถูกไปเลย เฮ้ย เพียงเขาถอนหายใจแล้วตวัดสายตาดุดันมาที่ตนเอง จากที่เดือดดาลนางก็พลันลนลานแตกตื่น เสียขวัญไปหมด เพราะมิคาดว่าตนเองจะมาพบเจอกับพระสวามีในเวลาเช่นนี้ ก็นางคิดว่าเขาออกไปด้านนอกแล้ว จึงกล้ามาเยือนเรือนของศัตรูหัวใจ เช่นหลินม่านเถียน หากจะมาเพียงยืนหายใจทิ้ง ก็เร่งจากไป เกะกะลูกในตาของเปิ้นหวังไม่พอ จะผ่านให้เจ้าก้อนแป้งรำคาญไปด้วย เหวินซาง ส่งพระชายารองกลับเรือน ออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด แล้วเซี่ยวเฟิ่งฉีจึงทรุดกายลงนอนหนุนตักคนท้องกลม พร้อมป้อนกลีบดอกกุหลาบ ป้อนให้พระชายารัก คล้ายกับว่าอีกสามชีวิตนั้นไร้ตัวตน พระชายารอง เชิญ อวี่เหวินซางเข้ามาโค้งกายนอบน้อม จากนั้นก็ผายมือเชื้อเชิญ ให้ส่วนเกินเร่งจากไปเสียที ซึ่งพอได้สติ เพ่ยสวีหลานก็ไร้มารยาท จนแม้แต่ถวายพระพรลา นางยังไม่กระทำ กำเริบเสิบสานมากขึ้นทุกวัน เซี่ยเฟิ่งฉีบ่นออกมาอย่างไม่พอใจเกิน10ส่วน ช่างเถิดเพคะ ว่าแต่มานอนเฝ้ากันเช่นนี้ จะไม่ถูกฝ่าบาทกริ้วเอาหรือไม่ หลินม่านเถียน ที่ทุกวันนี้นางจะเดินจะนั่งหรือนอน ก็ถูกอีกฝ่ายทนุถนอม จนเท้าแทบไม่แตะพื้นดิน บีบนวดหัวไหล่กำยำ ให้อีกฝ่ายอย่างคุ้นมือ มากกว่าจะทำเพราะอยากเอาอกเอาใจเขา ข้ายอมลำบากถึงเพียงนี้ ยังจะมากริ้วอีก ก็ประหารกันเถิด ทุกวันนี้จะได้มาพูดคุยกับก้อนแป้งนั้นยากเย็น นี่ข้าก็เพิ่งจะโล่งใจ ที่ส่งจินเหยาไปแต่งงานสานสัมพันธ์เรียบร้อย ก่อนงานใหญ่จะเริ่ม ก็ขอให้ข้าได้กอดลูกกอดเมีย จนชื่นใจก่อนสักนิดเถิด อ้อนเก่งขึ้นทุกวันสินะ บุรุษผู้นี้ จบแล้วนะคะ บทที่ 15 แล้วพบกันในบทสุดท้าย คือบทที่ 16 ก่อนจากกัน อย่าลืมติชมใต้คลิปวิดีโอนี้ และสุดท้าย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายเสียงคุณนายเก๋ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ